สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้านนะคะ มีข่าวดีนะคะ ข่าวดี ข่าวดี
สวัสดีค่ะ อยู่ช่องปูแม่น้องหมิวนะคะ แป๊บๆ เสร็จแล้ว พี่เสือมีอะไร
คนรอ คนรอ มา
ตกลงนี่นะนะ
มา ใครรู้ว่างานนี้เป็นพระเอกออกมา
สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ดาแฟมิลี่นะคะ วันนี้นะคะ มีข่าวดีอีกแล้วนะคะ
เอา
ข่าวดีจากผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
ลุงเสือเป็นพระเอกออกมางานนี้อย่างเงี้ย มาโอ้ย นั่นแหละ มาแล้วผู้สูง
ข่าวเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์
มาแม่เจ้านาย
จากผู้ใหญ่ใจดีนะฮะ พี่นงนุช พี่นงนุช อู่รุ่งเจริญเซอร์วิสนะฮะผู้ใหญ่ใจดีนะฮะคุณผู้ชม
เอาอีกแล้
โอ้เจ้าเก่าเจ้าเดิม
ว
เจ้า
เจ้า
สาย
เก่า
เก่าเจ้า
บุญ
พี่นงนุชนะฮะ
เดิมนะผู้ใหญ่ใจดี
เออ
อุ้ยเมื่อคืนพี่นงนุชให้สติกเกอร์ด้วย
ที่ นะมีส่วนร่วมในทุกงานบุญนะฮะ
เหรอ
โดยเฉพาะเวลามีกฐินพระป่า
อืม
โอ้
ที่ไรนะได้ยินชื่อนี้
ใช่ แล้วอ๋อกันทุกทีอ่ะ
นะหลายๆครั้งเลยนะฮะ
ทุกครั้ง
นะเมื่อคืนก็
นะฮะ
จน
อืม
มีพี่นงนุชกับพี่ทนายศักริน
คุ้นแล้วจนคุ้นหูแล้ว
อืมไง
นะมอบสติกเกอร์ให้เมื่อวาน
อืม เหรอ
นะ
มีอะไรเนาะก็อยาก
โอ้ อสมเสือประจำบ้านจำปาดง
ข่าวดีก็มาแต่เช้าเลยนะฮะ
มิ้นไปยืนตรงนู้นมิ้นไปยืนด้วย
ข่าวดีมาแต่เช้าเลย
อุ้ยน่ารักจังเลยกินด้วย ไปยืนกาแฟมิ้นไปยืนกาแฟ
ก็พี่นงนุชเนี่ยนะฮะก็มอบ
อืม
นะฮะค่าแรงนะฮะ
อืม
ให้กับ
อืม
ลุงพล 1,000 บาท
นี
ให้กับลุงเสือ
่
1,000 บาท
เอ
เอ๊
แล้วก็
๊
สาธ
ร่วุมนะสร้างห้องน้ำอีก 1,000 บาท
เอ
โอ้โ
นะฮะ
๊
ห
นะก็รวมเป็นเงินทั้งสิ้นนะ
ไหนล่ะ เดินหนี
3,000 บาทนะฮะ อันนี้ก็จะมอบให้กับ
<laughs>
นะลุงเสือก่อนนะครับผม
อ่า
ค่ะ
1,000 บาท
ครับครับขอบครับ
พี่นงนุชอู่รุ่งเจริญเซอร์วิส
อ่า อ่าพี่นงนุช
อ่ะ ก็พูดอะไรให้พี่นงนุช
อู่ลุง
โอ้ยผมเปลี่ยนเลย
<laughs> ภาษามาพูด
ครับขอบคุณครับ
โอ้
ครับผมนะ
อ่า
ลุงเสือบอก
ขอบคุณ
อ่า
ขอบคุณครับ
พี่นงนุชด้วยนะผู้ใหญ่ใจดีนะครับผม
เออครับครับ
อ่า
ค่ะ
ร่ำไม่รวยล่ะ
อืม
นะฮะแล้วก็อันนี้ก็จะมอบให้กับลุงพลเนาะนะครับ
ค่ะ
อืม
ครับผมนะ
อืม
ก็ประมาณนี้นะฮะข่าวดีสำหรับ
ค่ะข่าวดี
อ่า
เช้า
นี่นะฮะ
อ่ะ ดีใจกับลุงเสือด้วยนะคะ
อันนี้เราก็
กิโล
ค่ะ
ไปล้างจานต่อ
3.5 ใส่แค่ 3.5 มินิเนาะมินิ
อ่าฮะ
โอ้โอ้เฮ็ดหยังกันสาบลาบอยู่นี่ฮะ
เห็นไหม